ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งกะได้มาเลี้ยงควาย กะเกี่ยวแหน่ ล่ามแหน่ไปธรรมดานั่นล่ะเนาะครับ สำหรับควายก็ได้ คันสิเกี่ยวซุมื้อซุมื้อหลายก็บ่ไหว มันก็หญ้าก็อยากอึดคือว่านั่นล่ะเนาะครับ ก็ไปตามอัตภาพนี่ละ อึดก็ไปตามอึดนี่ละเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้เลี้ยงได้ล่ามอยู่โคกหัวนานี่ละ <laughs> แล้วก็สำหรับหญ้านั่นก็บ่แม่นสิไปเกี่ยวเอาโลดเด้ครับ เตรียมรถเตรียมลาแล้วก็บ่แม่นสิไปเกี่ยวเอาโลด ก็ต้องไปเบิ่งไว้ซะก่อนเด้ เบิ่งไว้ว่า เออ หม่องนี่ละ ดอนนี่ละ มื้ออื่นกูสิมาเอา ว่าซั่น แล้วเป็นหยังจั่งบ่เอามาพร้อมโลด ว่าซั่น มันเอามาบ่ได้ครับ ถ้าไปแล้วมันแดด แล้วก็คันตัดคันเกี่ยวแล้วก็แม่นหญ้าลวกโลดเนาะครับ หญ้าลวกหญ้าเหี่ยว มันถืกแดด เอามาบ่ได้ ก็ไปเบิ่งไว้ เออ เบิ่งไว้แล้วฮอดมื้ออื่นมาเอา ฮอดยามมื้อเช้าก็ไปเอา หาลางเทื่อเบิ่งไว้แล้ว ฮอดยามไปเอาหาย
Oh no!
ก็คือว่านั่นล่ะ สู่คนสู่หาเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับควายกับงัว อยู่กับควายหัวนานี่ล่ะ ล่ามอยู่นี่ล่ะเนาะครับ ก็นั่งเล่นกับมัน คุยกับมัน เล่นกับมันอยู่นี่ล่ะ ไอ้สิทธิชัย ไอ้ควงก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ ก็มื้อนี้ มื้อจักหน่อยนี่ละ สิไปส่องเบิ่งหญ้าเนาะครับเนาะ เว้าแล้วก็ไปก่อนเด้อ ไปหาเบิ่งหญ้าก่อนว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เอา ก็มาเอาหม่องเคยเอานี่ละ <laughs> หญ้าก็ได้เอา มื้อนี้คือมาเป็นจั่งซี้น้อบาดนี้ มีธงแดง แม่มันนี่นำสายห้วย มีธงแดงปัก เบิ่งเด้อ มันมี อันนี้เป็นป่าหญ้าที่เอาซุมื้อนั่นละ <laughs> ตัดไป ตัดบ่แล้ว ตัดบ่แล้ว มันพอก่อน ก็เลยบะบือไว้ มื้ออื่น มื้อมาอื่นจั่งสิมาเอา ฮอดมื้อมา บัดนี้มันบ่ได้มาพ้อธง <laughs> แม่มันนี่ ธงแดงสายลายเต็มไปเบิด ฝั่งห้วยอันขาวๆนั่นแม่นป่าหญ้าที่ตัดแล้วเนาะครับ อันพู้นก็แม่นธงแดงยายนำฝั่งห้วย ครับ สำหรับธงแดงนี่ก็มีความหมาย มีความหมายหลายความหมายเนาะครับ คือความหมายหนึ่งก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเนาะครับ ก็ระวังสำหรับผู้เลี้ยงงัว เกี่ยวหญ้าให้ควายให้งัวเนาะครับ นี่เดิ่นหญ้าที่เหลือที่บ่ทันได้ตัด เป็นเดิ่นเป็นดอนอยู่นี่เนาะครับ แต่ว่าก็มีธงแดง มีธงแดงปักไว้ อันนี้ก็คือผมเว้าให้ฟังนั่นล่ะ หนึ่ง เพิ่นฉีดยา สอง พวกมาตัดหญ้า พวกมาตัดหญ้าให้งัวให้ควายแพงหญ้า คือเฮ็ดหลอกกันนะครับ ก็มีสองความหมายแล้วก็บ่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็อยากให้ชัดเจนก็ต้องถามเจ้าของไฮ่เจ้าของที่เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฉีดหรือบ่นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็แดดกำลังฮ้อน กำลังแดดจัดนะครับ นางกวงกับสิทธิชัยก็พาลูกเข้าฮ่มนะครับ อยู่ฮ่ม เข้าฮ่มเข้าเงาไปก่อน ไปหาหญ้าก็บ่คือคิดปานใดดอก เพราะว่าหญ้าก็คือว่านั่นล่ะ ไปก็พ้อธงแดง <laughs> ก็เลยบ่ได้ปานใดนะครับ ก็เอา ก็ไคอยู่ดอกล่ะ มีหญ้าสำรองอยู่ มีโคก มีป่า มีโคกหัวนาไว้ล่ามอยู่ ยามฉุกเฉินจำเป็น ยามไปธุระ ไปหั้นไปนี่ก็พอได้เอาลงมาล่ามนะครับ เอาลงมาล่ามนำโคกนำอันนี้ล่ะ อันนี้ก็แพงไว้ แพงไว้ยามจำเป็น ยามมีธุระสิไปสิมาก็ได้เอาลงมานะครับ เอาลงมาล่าม คือบ่ปล่อยให้เหยียบให้ย่ำนะครับ คือยามจำเป็นอีหลีจั่งเอาลงมา เนี่ย คือจั่งยามหาหญ้าบ่ได้จั่งซี้ละ ก็เอาลงมานะครับ เอาลงมาเพิ่นก็มากินอยู่นี่ล่ะ อยู่โคก อยู่หม่องล่ามนี่ล่ะนะครับ ครับ สำหรับการหาหญ้าของพ่อใหญ่หวาดก็คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะ อุปสรรคมันก็มีแน่ คือเห็นนั่นล่ะ หนึ่ง มันบ่มีหญ้าแล้วก็บางเทื่อก็ไปพ้อหม่องเขาเจ้าฉีดยา เทื่อก็มีปัญหาหลายๆ ด้านหลายๆ อย่างเนาะครับ ก็คอยบืนไป คอยสู้ไปนี่ละเนาะครับเนาะ ค่ะ พ่อใหญ่หวาดก็สิขอโค้งขอตาวลงซะก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับเอฟซีเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อครับเด้อ ของพ่อใหญ่หวาดก็ให้อยู่ดีมีสุข นอนหลับฝันดี <laughs> มั่งมีสีสุข ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ เบิดสู่คู่สู่คนนั่นล่ะเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ